มนุษย์ทุกคนต่างมีด้านมืดในใจ แต่จะมีสักกี่คนที่ปล่อยให้ด้านมืดนั้นกลืนกินความเป็นตัวตน จนกลายเป็นปีศาจในคราบของคน นี่คือเรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ ฆาตกรต่อเนื่องที่สั่นสะเทือนสังคมอเมริกันและคนทั่วโลก ชายผู้เบื้องหน้าอาจดูสงบ สุภาพ และเป็นมิตร แต่เบื้องหลังกลับเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม การฆ่าไม่ใช่แค่ปลิดชีพ แต่คือการควบคุมร่างกายและจิตใจของเหยื่ออย่างสมบูรณ์ คดีของเขาไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติทางจิตใจที่ลึกซึ้ง แต่ยังสะท้อนถึงจุดอ่อนของระบบยุติธรรม การเหยียดเชื้อชาติ การเพิกเฉยของสังคม และเรื่องราวทั้งหมดนี้ จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของชายคนหนึ่ง ที่ทำให้โลกนี้ไม่มีวันลืม เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ เป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยม และโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เขาก่อเหตุฆาตกรรมชายหนุ่ม 17 ราย ระหว่างปี 1978 ถึง 1991 พฤติกรรมของเขารวมถึงการล่อลวง ฆ่า แช่แข็ง ตัดอวัยวะ และบางครั้งถึงขั้นกินเนื้อของเหยื่อ คดีของดาห์เมอร์กลายเป็นคดีที่ช็อกโลก และนำไปสู่การถกเถียงเกี่ยวกับสภาพจิตใจ และความล้มเหลวของระบบยุติธรรม เขาได้รับฉายาว่า Milwaukee Cannibal เรื่องราวต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับชีวิตของเขาในแต่ละช่วงวัย ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวาระสุดท้ายในคุก รวมทั้งสำรวจพฤติกรรม และแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำอันน่าสะพรึง และตั้งคำถามสำคัญว่า ระบบสามารถป้องกันเหตุร้ายแบบนี้ได้หรือไม่ เรื่องราวของดาห์เมอร์ยังคงเป็นที่น่าสนใจของนักจิตวิทยา นักกฎหมาย และประชาชนทั่วไป เพราะมันสะท้อนถึงความมืดดำในจิตใจของมนุษย์ที่ยากจะเข้าใจ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์ไม่ใช่แค่ฆาตกร เขาคือบทเรียนที่โลกควรจำ เจฟฟรีย์ ดาห์เมอร์เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1960 ที่เมืองมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกชายคนโตของลีโอเนลและจอยส์ ดาห์เมอร์ ซึ่งมีปัญหาทะเลาะกันบ่อย พ่อของเขาเป็นนักเคมี ส่วนแม่มีปัญหาทางจิตใจ และเสพยารักษาอาการทางประสาท ดาห์เมอร์ในวัยเด็กดูเป็นเด็กที่เงียบขรึมและเก็บตัว แต่มีความสนใจแปลกๆ เกี่ยวกับซากสัตว์ เขาชอบเก็บหัวสัตว์ กระดูก มาแช่ในสารเคมีตามที่พ่อสอน แม้ดูเหมือนเป็นเพียงแค่ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กๆ แต่จิตใจของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป เมื่ออายุได้ 6 ขวบ เขามีพฤติกรรมแยกตัวออกจากเพื่อน และก็พูดน้อยลง พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้รับความสนใจจากพ่อและแม่เท่าที่ควร เพราะพวกเขามัวทะเลาะกัน เมื่ออายุได้ 14 ปี ดาเมอร์เริ่มรู้ตัวว่าเป็นเกย์ เขาปกปิดความรู้สึกนี้จากทุกคน เขาเริ่มจินตนาการถึงการควบคุมร่างกายของผู้ชาย และฝันถึงการมีร่างไร้วิญญาณอยู่ใกล้ตัว สิ่งเหล่านี้เริ่มกลายเป็นแรงกระตุ้นที่น่ากลัว และเป็นรากฐานของสิ่งที่เขากระทำในอนาคต วัยเด็กของเขาจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่หล่อหลอมฆาตกรคนหนึ่ง โดยไม่รู้ตัว แม้ครอบครัวจะเป็นครอบครัวปกติ แต่ความไม่สมบูรณ์ภายในได้กลายเป็นปัจจัยที่สำคัญ เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ก่อเหตุฆาตกรรมครั้งแรกเมื่อปี 1978 ขณะอายุได้ 18 ปี เหยื่อรายแรกของเขาคือ สตีเวน ฮิก หนุ่มวัย 18 ปีที่เขาพบข้างถนน ดาเมอร์เชิญฮิกมาที่บ้าน พูดคุย ดื่มเบียร์ และในที่สุดก็ตัดสินใจไม่ให้เขากลับบ้าน เมื่อฮิกพยายามออกจากบ้าน ดาเมอร์ใช้ดัมเบลทุบศีรษะ และบีบคอจนเสียชีวิต หลังจากฆ่าเสร็จ เขาชำแหละศพแล้วฝังชิ้นส่วนในป่าใกล้บ้าน ต่อมาเขาขุดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อละลายในกรดและกำจัดทิ้งอย่างเป็นระบบ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที เพราะดาเมอร์พยายามใช้ชีวิตปกติ เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่เรียนไม่จบ ต่อมาก็สมัครเข้ากองทัพ ระหว่างอยู่ในกองทัพ เขามีปัญหาเรื่องสุราและพฤติกรรมรุนแรง จนถูกปลดประจำการ แม้พยายามใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป แต่ความมืดมิดในใจของเขาไม่เคยจางหาย ครั้งนี้เขาไม่เพียงแค่ฆ่า แต่เริ่มทดลองกับศพ โดยการตัดหัว เก็บอวัยวะ การฆ่าครั้งแรกได้เปิดประตูสู่เส้นทางอันโหดร้าย ที่ไม่มีวันถอยกลับ หลังจากเหยื่อรายแรก ดาเมอร์ หยุดไปนานถึง 9 ปี ก่อนที่จะฆ่าอีกครั้ง ในปี 1987 เขาพบเหยื่อที่บาร์เกย์และสถานบันเทิงยามค่ำคืน โดยใช้วิธีล่อลวงให้มาที่อพาร์ตเมนต์ ดาเมอร์จะเสนอเงินให้เหยื่อถอดเสื้อถ่ายภาพ แต่บางครั้งก็ชวนดื่ม ผสมยานอนหลับ เมื่อเหยื่อหมดสติ เขาลงมือฆ่า จากนั้นชำแหละ ตัดอวัยวะและเก็บชิ้นส่วนไว้ บางครั้งเขาถ่ายภาพขั้นตอนต่างๆ เพื่อใช้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศภายหลัง เขาเริ่มทดลองเก็บหัวมนุษย์ไว้ในตู้เย็น และแช่ในฟอร์มาลีน ในบางรายเขากินเนื้อของเหยื่อเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง ดาเมอร์เคยพยายามทำให้เหยื่อกลายเป็นซอมบี้ โดยการเจาะกะโหลกและฉีดกรดเข้าไป แต่เหยื่อทุกคนได้เสียชีวิตจากกระบวนการนั้น ทุกการฆ่ากลายเป็นการทดลองทางจิตใจ และร่างกายที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารู้ดีว่าสิ่งที่ทำผิด แต่ยอมรับว่าไม่สามารถหยุดตัวเองได้ อพาร์ตเมนต์ของเขาค่อยๆ กลายเป็นห้องสังหารที่เต็มไปด้วยกลิ่นของศพ เพื่อนบ้านเริ่มสงสัย แต่เขามักอ้างว่าเป็นอาหารที่เน่า หรือปัญหาท่อน้ำ ขณะนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าอาคารหลังนั้น คือสถานที่ที่เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คดีของดาเมอร์อาจจะจบได้เร็วกว่านี้ หากตำรวจไม่ประมาท ในปี 1991 มีเด็กชายชาวเอเชีย อายุ 14 ปี ชื่อโคเนรัลหนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์ เขาเปลือยกาย เลือดอาบหน้า และสับสน เดินอยู่กลางถนน พลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจ และพยายามเข้าช่วยเหลือเด็กชายคนนั้น แต่เมื่อดาเมอร์มาถึง เขาบอกกับตำรวจว่าเด็กชายเป็นแฟนของเขา และกำลังเมายา แม้เด็กจะอยู่ในสภาพที่น่าสงสัย ตำรวจก็ส่งเขากลับไปยังห้องของดาเมอร์ หลังจากนั้นไม่นาน ดาเมอร์ก็ได้ฆ่าเขาและเก็บศพไว้ตามปกติ เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญทำให้ประชาชนตั้งคำถามต่อการทำงานของตำรวจ โดยเฉพาะการละเลยเหยื่อที่เป็นคนผิวสีและเชื้อชาติเอเชีย มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าหากเด็กคนนั้นเป็นคนผิวขาวอาจได้รับการช่วยเหลือ ข้อผิดพลาดครั้งนี้กลายเป็นรอยด่างที่ไม่มีวันลบในวงการของตำรวจมิลวอกกี้ และแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบการป้องกันอาชญากรรม มันไม่ใช่แค่เรื่องของฆาตกร แต่เป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมในการรับมือของอาชญากรรม เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 1991 เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ถูกจับกุมหลังจากเหยื่อรายหนึ่งหลบหนีออกมาได้ เหยื่อรายนั้นคือเทรซี่ เอ็ดเวิร์ด ซึ่งหลบหนีจากอพาร์ตเมนต์ของดาเมอร์และแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นพบภาพถ่ายศพ ชิ้นส่วนของมนุษย์ และหัวคนในตู้เย็น ภาพที่แสดงให้เห็นถึงการฆ่า การจัดวางศพ และการแยกอวัยวะอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่พบหัวมนุษย์ 7 หัว แขน ขา อวัยวะ และถังกรดที่ใช้ละลายเนื้อ ภายในห้องยังมีอุปกรณ์ชำแหละ มีด ขวาน และกล่องชิ้นส่วน ตำรวจและนักข่าวทั่วประเทศตกตะลึงกับสิ่งที่ค้นพบ ดาเมอร์ยอมรับกับทุกข้อกล่าวหาอย่างรวดเร็ว โดยไม่พยายามปฏิเสธ เขาเล่าวิธีการฆ่าอย่างละเอียด เหมือนไม่รู้สึกผิด ความน่าสะพรึงของคดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลก ประชาชนจำนวนมากต่างไม่อยากเชื่อว่าคนที่ดูธรรมดาคือปีศาจในคราบของมนุษย์ การจับกุมครั้งนี้ปิดฉากการฆ่าต่อเนื่องที่ยาวนานกว่า 13 ปี แต่เปิดประตูสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับจิตใจของฆาตกรและความล้มเหลวของสังคม การพิจารณาคดีของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์เริ่มต้นในปี 1992 ท่ามกลางความสนใจของคนทั่วโลก เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม 17 กระทง และรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ทีมทนายของเขาไม่ได้พยายามแก้ต่างเรื่องความผิด แต่พยายามยืนยันว่าเขาวิกลจริต พวกเขาให้เหตุผลว่าดาเมอร์ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ และไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ในขณะที่อัยการโต้แย้งว่า เขารู้ว่าการกระทำของตนเองผิดกฎหมาย เพราะมีการวางแผนและปกปิด คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ตัดสินว่าเขามีความผิดและมีสติสัมปชัญญะ ดาเมอร์ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจำนวน 15 ครั้งติดต่อกัน รวมเป็น 957 ปี ในศาลเขากล่าวขอโทษครอบครัวของเหยื่อ พร้อมบอกว่าเขาสมควรได้รับโทษ หลังการตัดสินหลายครอบครัวของเหยื่อยังคงเจ็บปวดและโกรธแค้น ในขณะเดียวกันดาเมอร์กลายเป็นจุดสนใจของสื่อ นักเขียน และนักจิตวิทยาทั่วโลก การพิจารณาคดีของเขากลายเป็นกรณีศึกษาทางจิตเวชและสังคมวิทยา ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรม แต่คือบทเรียนของมนุษยชาติ แม้จะถูกจำคุก แต่ความลึกลับของจิตใจยังคงถกเถียงกันจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ไม่ใช่แค่เพียงฆาตกรต่อเนื่อง แต่เป็นบันทึกแห่งความพลาดพลั้งของสังคม ชายผู้หนึ่งที่เติบโตในครอบครัวที่ดูปกติ แต่มีจิตใจที่แหลกสลาย เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว พฤติกรรมของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่ววูบ หากค่อยๆ ก่อตัวจากแรงกดดัน ความเจ็บป่วยทางจิต และความเงียบจากคนรอบตัว ในขณะเดียวกันการเพิกเฉยของเจ้าหน้าที่ ความล้มเหลวของตำรวจ และการมองข้ามเสียงของเหยื่อ ก็ล้วนมีส่วน สุดท้าย ดาเมอร์ไม่ได้แค่เพียงทำลายชีวิตของเหยื่อ 17 คน แต่ยังทำให้คนทั้งโลกต้องหันกลับมามองระบบยุติธรรม และสุขภาพจิตในมุมใหม่ แม้ตัวเขาจะเสียชีวิตลงไปแล้ว แต่คำถามที่เขาทิ้งไว้ ยังคงสะท้อนในใจของหลายคนว่า ถ้าเราในฐานะสังคมรับรู้เร็วขึ้น ใส่ใจมากขึ้น และกล้าที่จะช่วยเหลือ ชีวิตผู้บริสุทธิ์หลายคนอาจไม่จบลงอย่างโหดร้าย หลังจากถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ดาเมอร์ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำในรัฐวิสคอนซิน ในช่วงแรกเขาอยู่ในการคุมขังแบบเดี่ยวเพื่อความปลอดภัย ต่อมาเขาเริ่มเปิดใจพูดคุยกับนักบวชและอ้างว่าได้กลับใจและรับศีลการล้างบาป เขาแสดงออกถึงความรู้สึกผิดและบอกว่าไม่อยากหลบซ่อนความเลวร้ายของตนเอง บางครั้งเขาส่งภาพการ์ตูนเสียดสีตัวเองให้กับเจ้าหน้าที่ และพูดถึงความตายอย่างเยือกเย็น แม้จะดูสงบ แต่ความเกลียดชังจากนักโทษคนอื่นก็ไม่จางหาย ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 1994 ดาเมอร์ถูกทำร้ายอย่างรุนแรงขณะทำความสะอาดห้องน้ำ ผู้ลงมือคือคริสโตเฟอร์ นักโทษอีกคนหนึ่งใช้แท่งเหล็กทุบหัวเขาจนเสียชีวิต ดาเมอร์เสียชีวิตในวัย 34 ปี การตายของเขาทำให้ครอบครัวของเหยื่อรู้สึกถึงความยุติธรรม แต่บางคนมันคือการหลุดพ้นของชายผู้ไม่สามารถควบคุมความมืดในใจได้ ชีวิตในคุกของเขาเต็มไปด้วยความเงียบ ความหวาดระแวง และสุดท้ายคือความตาย แม้เขาจะจากไป แต่คดีของเขายังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับจิตวิทยาอาชญากร และความบกพร่องของสังคม คดีของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ไม่ได้จบลงแค่ห้องพิจารณาคดีหรือในเรือนจำ มันกลายเป็นกรณีศึกษาหลายวงการทางด้านจิตวิทยา อาชญากรรม กฎหมาย นักวิชาการวิเคราะห์ว่าดาเมอร์มีลักษณะของโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม และมีแนวโน้มของเนโครฟิเลีย ความพึงพอใจทางเพศกับศพ ภาพพฤติกรรมของเขาทำให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิต และจุดบอดในระบบการเฝ้าระวังของสังคม สื่อต่างๆนำเรื่องของเขาไปสร้างเป็นหนัง สารคดี ละคร และก็ซีรีส์จำนวนมาก อย่างไรก็ตามการผลิตสื่อเหล่านี้ก็สร้างเสียงวิจารณ์ว่ากำลังทำเงินกับความเจ็บปวดของเหยื่อ ครอบครัวของเขาหลายคนอาจไม่พึงพอใจ ชื่อของบุตรหลานถูกนำมาใช้ซ้ำในวงการบันเทิง แต่ในอีกด้านหนึ่ง คดีนี้ผลักดันในการปรับปรุงกฎหมาย และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการแจ้งเหตุจากผู้มีความหลากหลายทางเพศ และกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์จึงไม่ได้เป็นเพียงอดีต แต่ยังคงส่งผลกระทบ และสะท้อนคำถามที่สังคมต้องตอบให้ได้ ว่าเราจะป้องกันฆาตกรคนต่อไปได้อย่างไร ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้คุณได้ติดตามรับชม และก็รับฟังกันนะครับ